ละอ่ะตอนนี้
ไหนอ่ะไหนยังไม่เห็นขึ้นเลย
รอ อ่ะขึ้นแล้วไปแล้ว
ไหน
YouTube เด้งแล้วนะ
ไหนวะยังไม่เห็นเลยพี่
ไม่ในไลฟ์สองเดี๋ยว YouTube เด้งมาแล้วเนี่ยมาแล้ว
ช่องไหนเนี่ยสุเทพ
ช่องสุเทพ
สุเทพตีป่ะเนี่ย
สุเทพเกมมิ่งใจเย็นของเราในตอนนี้ในไลฟ์ของเราขึ้นแล้วนะ
โอ้โหยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นแล้ว
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โคโยตี้
แทงโคโยตี
เอฟโคโยตี้
อ่ะยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เล่นมัก
ไม่รู้กูหาหาว่างๆเวลากูเขียนอะไรไม่ออก
ไอ้ผมไม่เห็นอ่ะ
ว่าง
ไปไหนอ่ะ
ๆกด refresh ก่อนสิเฮ้ย
นี่นี่ไงนี่ไง
เออ เออเราเริ่ม
เริ่มยังเริ่มเลย
เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกท่านยังไม่มีเลยใจเย็นโอ้ยโอ้ย
โชยเริ่มเลย
โอ้ยโอ้ย
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยเลยเริ่มเลยเออเริ่มเลยโบ
จบแล้ว
นั่นไงมาละไอบีโบมาละกดเลย
Difficulty normal
ฮะ
กดเลย
ไดเย
normal off server
normal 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 normal
player damage player damage
ให้เปิดเปิดเลยเปิด Friendly Fire เลย
โอ้โหมาแล้วครับผมได้เริ่มกันเรียบร้อยโอ้แบตโทรศัพท์เหลือสิบห้าแย่ป่ะอะไรวะ
เฮ้ยเอามึงกดเอามึงกดตั้งนานแล้วเหรอ
เออไม่หรอก
เทพหนังโป๊ไอ้สัตว์
เดี๋ยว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 เดเอมินมินมึง
อะไรเมื่อกี้ใครจะดูอะไรนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมินมินใจเย็นก่อนมิน
เทพโดนต่อย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องอะไรบอกด้วย
ทำไมทำไมไอ้ดีมกับโชยต้องโหลดช้าทุกคนเลยวะทั้งสองคนเนี่ยต้องโหลดช้าสุดเลยทำไมกัน
มึงอย่าบ่นดิแหม
กูโหลดเสร็จนานแล้วในจอกูอะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเดซิโร่
โอ้โหไม่มีไม้อะไรเลย
ต้องไปหา ไม่มีอะไรเลย
ไม่เหี้ยอะไรเลย
เอาแล้ว
ไอ้มันแย่ง
ไอ้นั่นแหละวะนั่นแหละวะ
แล้ว
โอ้โห
ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้
ไอ้เหมือนอัญมณีเลยตรงนั้นอ่ะมึงดูดิ
พวกมึงอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นอ่ะเนี่ยเนี่ย
พวกมึงอะฝากฝากฟาร์มของหน่อยไอ้เฮีย
ฟาร์มอยู่แล้วอันนั้นฟาร์มอยู่แล้ว
ฝากฟาร์มหน่อยพ่อกูอยู่ในห้องนอนข้างหลังกู
ฟาร์ม
เจอกล่อง
ว่าถ้าเกิดเขาออกมากู
อ๋อมันต้องใช้มันต้องใช้ทองในการเปิดกล่อง
ได้ได้
ไอ้โชยมึงแย่งหินกูอีกแล้วอะเอ้า
เอาอีกแล้วเหรอ
ใครแย่ง
เก็บของครับ เก็บของอือหือเกมมักง่ายเฮ้ยมี monster มาเฮ้ยมอนมามอนมามอนมา
เกมง่ายซะด้วย
ฮัลโหล อืมตบไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยใช้มือเปล่า
ไม่มีอาวุธ
กูจะไม่ตายกูจะไม่ตายเลยครับไอ้เหี้ยนี่
ตบไม่ได้ เขา เขาไม่ให้ใช้มือเปล่าตบฮัลโหลโอ้สวยแล้วเขาเขาไม่ให้ใช้มือเปล่ากด
เติมที่มาป้องกันกู
อืม
ไม่เทพยังไม่หยุดดูหนังโป๊อีกเหรอ
เดี๋ยวดูอะไรวะ
เนี่ยมึงเลิกดูหนังโป๊แล้ว
หยุดเผาหยุดเผาเพื่อนไปแล้ว
หยุดหยุดดูได้แล้ว เห็นไหมแสดงว่าแบงค์แม่งยอมรับความจริงเอาไว้เทพแม่งดู
เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนเล่นงานแล้วเฮ้ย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 ไม่มีหิน ไม่มีหิน
ใช่ป่ะบียังรู้
เจอแล้ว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 
พี่พี่มาเอาหินกับผมนะ
เจอแล้วเจอแล้วไม่เป็นไรเจอแล้วโอ้โห
อยู่กับใครวะ
เฮ้ยมันต่อยกันยังไงเนี่ย
อ๋ออยู่กับไอ้ดี
คลิกซ้ายคลิกซ้ายต่อยคลิกซ้ายต่อย
ทำไมไม่
เกือบตาย
ไม่มี damage ต่อยไม่มี damage
ดีมดีมตรงนั้น
ต่อยต่อยไม่ได้
พลธนูสองพลธนูสองพลพลจุดโจมแล้วประชิดตัวหนึ่งนะ
ต่อยไม่ได้
เออกูเล่นธนูอยู่แล้ว
โอ้โหโอ้โห
ต้องห่วงเดี๋ยวกูได้เดี๋ยวกูได้ตายคนสุดท้ายแล้วกูวิ่งหนีเหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องห่วง
ตอนแรกตีได้ป่าว
ไอ้
โอ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ยจะตายแล้วไม่รู้รู้รู้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไปที่ question mark กัน
หมดเลยกูจำได้แม่นเลย
ไปที่ question mark ก่อนหรือว่าอะไร
สาเหตุ
เดี๋ยวก่อนนะวิกกี้เอ้ย
ว่ามึงอะอย่าเพิ่งไป question mark เว้ยกูว่าเราปักหลักก่อนสักคืนหนึ่ง
เอ่อเกมเนี้ยเกมเนี้ยเกมเนี้ยพวกเรานะแม่งไม่มีคำไม่มีคำว่าตั้งหลักเลยเว้ยแม่งบุกเลย โอ้กูจะตายแล้วเลือดเหลือสิบหกอ่ะ
เราจะเราจะเอาที่ไหนเป็นฐานเราอ่ะ
พอดีไม่รู้จักคำว่าตั้งหลักอะครับ
ไม่มีไม้
นี่ก็รู้จักซะนะขอร้องล่ะเดี๋ยวมึงไปไม่รอด ไป
เรามันตั้งหลักกันที่ไหนอ่ะ
บีมลองงานเข้าแล้วเว้ยเราโดนปิดทางถอยละเราโดนล้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพวกมึงอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
นั่นแหละดิ
ผมอยู่กรุงเทพ
อยู่ข้างหลัง
กูอยู่อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของของแม่น้ำอ่ะ
พี่มินเนี่ย
ดีวิ่งดีวิ่งเราสู้ไม่ไหวไอ้ไหว
รู้อยู่แต่ว่าอยู่
ไหว
ถ้าแม่น้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นคนหนึ่งอ่ะ
อ่ะเราไอ้รวมตัวกลางแม่น้ำไหม
เราเห็นแล้วเราเห็นกลางแม่น้ำแล้วเนี่ยตัวเห็นแล้วเห็นใครไม่รู้
มึงเห็นกลางแม่น้ำมึงเห็นมึงไม่เห็นพวกกูเอ้ย
พี่ผมอยู่
ไม่เห็นแต่ตัวเขียวๆอ่ะไม่เห็นชื่อ
นั่นดิ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลใครวะใครวะใครวะสวัสดีสวัสดีเฮ้ยหันมาทางน้ำหน่อยดิใครวะใครวะ
เนี่ยเนี่ยเธอนี่พี่นี่พี่
ทีมเราเจอเราเจอคนอื่นแล้วไปลุเราวิ่งมารวม
เจอพี่สักที
เออแล้วมันไปกันที่ไหนอ่ะ
เอาตูล่ะ
กูจะตายห่าอยู่แล้วไม่น่าไป
กดดู
ไปถ้ำเลย
กดดู map กดดู map ดู
กดอะไรอ่ะ
กดยังไงอ่ะ
อ๋อ M M
M
โอ้
มันตกใจอะไรกัน
โห map
เอ้ยกลับไปรวมกลับไปรวมกลุ่มของไอมินวะ
ตรงมีนเหรอ
ไปรวมกลุ่มตรงบ้านเริ่มแรกที่เราเห็น
โต๊ะกูหายไปไหนวะ
เออบ้านเริ่มแรกดีกว่าวะ
เด็ดไอบีอย่ากดอันนี้เป็นอันขาดนะเว้ยไอแทนเนี่ยห้ามกดมันจะเป็นการเรียกบอสมันจะเป็นการเรียกบอส
ยังไงอะยังไงต้นไม้เนี่ย
ตัดไม่ได้มันต้องไปหาของอย่างอื่นที่แข็งกว่าอันเนี้ยที่แข็งกว่ามือเราอะ
เดี๋ยวนะผมมีหินอยู่อะ
ต้องแข็งกว่าหินอะอันนั้นเอาไว้ตัดต้นไม้เล็ก
ไม่เล่า
ดอกไม้เก็บไว้ทำเหี้ยแล้วแฟลตเนี่ย
ไม่เล่าอะ
ๆเอ่อคอยคอยเอาไปแลกเอาไปเปิดกล่องอะพบกล่องอะ
นี่ผมว่าต้นนี้แน่นอน
ใช่ไม่ใช่
ไอ้ตัดต้นสีเขียวได้ถ้าใช้
โอ้ยทุบอะผมทุบหัว
มันไม่พังเลยอะเฮ้ยใจเย็น
ปรับ
ปิดปิดปิด
ไปแล้วเหมือนมันออนวะ
ไม่ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่ปะ
พวกกูกำลังวิ่งไปบ้านเริ่มแรกนะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยพี่โชยพี่ทำยังไงอะ
โต๊ะกู
อ้าวไม่ต้องไปเอาไม้
นะคือคือคือจุดนะจะมาไว้เยอะๆหน่อย
แล้วเราจะไปกันที่ไหนน่ะ
โอ้วันนี้น่า stream ยาวๆเลยว่ะ
ตอนเนี้ยประเด็นประเด็น
มันเกมมันน่าเล่นจริงๆอ่ะ
ไม่ประเด็นประเด็นคืออะไรรู้ป่ะประเด็นคืออะไรรู้ป่ะตอนนี้มันมืดแล้ว
มาพี่เดี๋ยวผมช่วย
แล้วไม่มีไม้
ผมอยู่ไกลสุดเลยอะพี่
เฮ้ยเทพมีของกินป่ะกูขอหน่อย
ไม่มีเลยมีอันเนี้ย
เห็นกูก็เอาวะ
<laughs> อ๋อมืดแล้ว
หิน
มืดแล้ว
เฮ้ยทำไมมืดไปวะมัน
เอาแล้ว
เอา
เกมอะไรกัน
เอาแล้ว
นี่มันอะไรกันน่ะ
เอาแล้
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่สู้นะ
ว
เอาแล้วกูอยู่
จะตายห่าอยู่ละ
พวกหน้าเหี้ย
ไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไม่
มี
มันมาหากูได้ไง
แบงค์แบงค์แบงค์
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เอว
เฮ้ย
อะไรวะ
ตัวเหี้ยไง
เฮ้ยตัวตัวอุ้ยตัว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 
ข้างหลัง
ปึ๊บตายซะตายซะเออได้คอยมาหกอัน
นั่นน่ะเหมือนหมาเลย
แบงค์อย่าพึ่งดิ
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็คิดว่าพวกกันเอ้าแม่งตัวเขียวเหมือนกันโอ้โหเออ
มอน
จะตายแล้วพี่
เอออันนี้อันนี้เกมนี้แปลกอย่างหนึ่ง monster monster ลายแม่งเหมือนกันด้วย
เฮ้ยใครแม่งอยู่บนยอดเขาช่วยกูหน่อยดิพี่
โอ้โห
มาตีก็มาหาแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวแตกต่อหน้าต่อตา
เข้ามาเด้
เข้ามาเด้โอ้ยโอ้ย
บีตาย บีตาย
จะตายละ
บีตาย
ไม่ตายเว้ยตายแล้วแหละเดี๋ยวก็ตายแล้ว
ว่าฉันขอมาช่วยของนายหน่อย
โอ้ย
อยู่ไหนกันอ่ะ
พี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
เทพเทพวิ่ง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 
ตายไม่ข้ามหมดแล้ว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 
อย่าเข้า
ไอ้ได้ไปชูผม
อุ้ยซอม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 
แปดสอง
เอ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายอู้วิ่งก่อนวิ่งก่อนอู้ไอช่วยตายที่ไหนอ่ะ
โอ้โห ช่วยคนนั้นยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
กลับมาบ้านก่อนไหมกลับมาบ้านก่อนไหม
บ้านไหนอ่ะไม่มีบ้านไม่มี
ไอ้บ้านเริ่มแรกเราอ่ะ
คุณ
ไม่มี
เราต้องไปตรงเรือ เราต้องไปตรงเรือ
พี่ผมจะเพิ่มเลือดยังไงอ่ะ
กินกินอาหารกินอาหารกินอาหาร
ผมกินแล้วอ่ะ
โอ้โหมอนเยอะมาก
เห็ด
เฮ้ย help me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  please help me help me
ตอนนี้ตายกี่คนแล้วน่ะ
นี่ตายสอง
เออ
โอ้โห
มันมันปั๊มมันปั๊มให้มันปั๊มให้กันไม่ได้เหรอ
ปั๊มได้ปั๊มได้ต้องกด E แต่ว่าต้องรอต้องรอ
monster แต่ monster วิ่งไล่เต็มเลย
monster วิ่งไล่พี่อยู่เดี๋ยวตอนเนี้ย จะชุบก็ชุบไม่ได้
ผมจะช่วยเต้นยังไงวะ
ตอนนี้อยู่ติดกันก่อนอย่าอย่าเพิ่งออกห่างกันเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวตายห่างกัน
มาช่วยกันมาช่วยกันก่อนมันมันมันมีห้าตัวห้าตัว
พี่สุเทพพี่สุเทพผมผมฟาดทีเดียวแตกเลยนะตอนเนี้ย
เออดิเหมือนกัน
อ้าว
บีบีบีไปชุบไปชุบเติ้ลได้ปะ
ไอ้ดีชุบกูศพศพกูอยู่ข้างหลังมึง
พี่ผมตายแน่พี่ผมตายแน่ผมตายแน่
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบไปช่วย
จะแดกผมแล้วพี่หมาจะแดก
ล่อล่อให้หน่อยล่อให้หน่อยล่อให้หน่อย
รอให้สัตว์แตก
ล่อให้หน่อยล่อให้หน่อยช่วยช่วยตื่นละช่วยมันช่วยมัน
โอ้โหโอ้โห
เอื้อตื่นแล้วมองเห็นโอ้เหรียญกู
เออ
ภาพมันชัดวะ
โหใครมัน
เหล็กไอ้เหล็กที่มันอยู่ในตัวกูหายไปไหนวะกูมีสิบอันนั้นเองตัวกู
ใคร อ่าอยู่กับกูอยู่
เชี่ยอะไรนี่
เอาอยู่มึงใช่
เออไอ้ไอ้ดีมอย่าพามาหากูนะดีมเดี๋ยวกูชุบไอ้มีเอชุบไปต้นก่อนชุบไปต้นก่อนมัน
ไอ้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 ดี
เกมอะไรวะ
ชุบต้นอยู่ชุบต้นอยู่
เกมนี้
ต้นต้นตายละต้นตายละต้นตายละต้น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 
สโมคีสโมคี
มันสร้างบ้านด้วยกันไม่ได้เหรอมันสร้างบ้านไม่ได้เหรอทำไม
สร้างได้
สร้างได้สร้างได้สร้างได้
สร้างได้แต่โอกาสที่มันจะสร้างสำเร็จไม่รู้เหมือนกัน
I'm down
ค่ะโอ้เฮ้ยดีมดีดีมันมาดี
มันยากมันเย็นเหลือเกิน
ยากโคตรอันนี้อันนี้
ฮีโร่เดวดาย
เอ้ยบีบีบีเอ็งบอกว่าอันนี้ยากใช่ป่ะบีบีอันนี้เอ็งบอกยากใช่ไหม
แบงค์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 
รอรอรออันเนี้ย
กูฮิว
เออรอเพื่อนชุบอยู่
อีเหี้ยไม่มีไม้
เออไอ้แบงค์อยู่ไหน
หัวข้อ
ตายอยู่
ไอ้ไรไอ้ไรไอ้ไร
ตายกันอีกคน
ต้องหาหินก่อน
ทำไมศพคนเยอะจังวะ
ศพศพศพเป็นพัน <laughs> เล่นกันเล่นกันคืนเดียวศพเป็นพัน <laughs> โอ้ยนี่แค่วันแรกนะเนี่ย
เอ้ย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 ใครมีอาหารแบ่งกันด้วย
ไม่มีเลย
เราฆ่าวัวแล้วไปหาทำหาหาทำเตาก่อน
เออต้องหาทำเตาเมื่อกี้มีหกคนดูอ่ะโอ้
มึงมีขวานไหม
ผมอยากได้หินมากเลย
กูไม่มีขวานไอ้เหี้ย
เอ้ยงั้นเราเราเราไปตั้งตั้งบ้านอยู่แถวข้างข้างกระต๊อบกันไหม
ข้างกระต๊อบกระต๊อบไหนวะ
ในในหกคนนั้นน่ะมีผมอยู่ด้วย
โอ้โอ
ตอนนี้มีห้า
มีกูอีกคนนึงอ่ะ
โอ้โอโอ้โอโอ้โอ
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนทุกคนยังอยู่รอดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โอโอ้โอโอ้โอ
แต่จะตายแล้วอ่ะจะตายแล้วอ่ะ
ใครบ้างที่กำลังจะตาย
ตู
มีมีกลัวคนหนึ่ง
เฮ้ยมึงที่ที่กระต๊อบมี furnace นะเว้ยเราเราไม่ต้องไปไหนไกลนะถ้าเกิดเราอยู่ที่กระต๊อบอ่ะ
ต่อตาเลย
ขอหินสักอันได้ไหม
ไอ้ไอ้กันลอกเฮียนี่
กูไปเปิดรีไวท์มา
เฮ้ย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 
โอ้ยต้องหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีอ่ะไอ้โชย
ตัดไม้กูหน่อย
โชยแม่งหนึ่งนาทีไม่ไม่ไม่ไอ้โชยมันต้องรอชุบหนึ่งนาทีอีกสี่สิบวิ
อุ้ยของพี่โชย
ไม่กูสามวิอ่ะกูไปเปิดกระรอกมาเกียร์พวกมึงเองอะไรสัตว์
แล้วมึงไปล่อมัน
วิ่งเร็วขึ้นโอ้วิ่งเร็วขึ้น
มาเด้
ไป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 
เจอหมัดหยงชุนกู นี่ก็มาเด้
ความว่ามัน
มาเด้แตกสวย
เออตอนนี้มีไม่มีอะไรเลย
มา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 
เหลือสิบห้าเหลือสิบสี่สิบสี่สิบสี่สิบสองไม่ไม่มันเหลือไม่ต้องรอไม่ต้องรอเห็นว่ามันมีวิอยู่
ไอ้มีหินเนี่ยผมสองก้อนไหม
ไม่มีหินเลย
ก้อนเดียว
มีมีตั้นมีอยู่มีอยู่มีอยู่นะ
สร้างบ้านไหมสร้างบ้านไหมสร้างบ้านไหม
มึงเมื่อกี้ตอนกูตายแพลตฟอร์มไอ้แพลตฟอร์มสร้างบ้านกูตกอ่ะไม่รู้อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้ว
ตึ๊บ
ตีนตีน
ไอพี่ดิมพี่ดิมเดี๋ยวผมช่วยมาดิ
สร้างบ้านไหมรู้สึกลำบากมาก
เร็วๆ
เออชุบชุบชุบช่วยได้ละชุบช่วยได้ละ
รีบสร้างดีกว่าพี่เชื่อผมรีบสร้างดีกว่า
ไอช่วยไอช่วยนี่ละ
สร้างไปเราสร้างไปเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเว้ยมึงรู้ปะ
ไม่มันช่วยมันช่วยมันช่วยช่วย
มึงรู้
ดีอย่าอย่าเถียงอย่าเถียง
มึงอย่าเถียงกูไปศึกษามาแล้ว
อยากอยากอยากเออต้องการต้องการไม้สิบอันกับโอ้โหเอาแล้วไงเลือกมืดแล้ว
เอาอีกแล้วอะไรวะเกมเกมเวทอะไรนี่มืดไปยังวะ
มืดโคตรไว
ไม่มีไม้
โอ้ย
ตั้งเบอร์วะ
ขอตัดไม้เบิร์ดหน่อย
พี่สุเทพพี่สุเทพ
ฮะ
พี่สุเทพ
โกเลม
กล้ามใหญ่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุเทพ
กี่ตัววะเนี่ย
กูเลมมาเดี๋ยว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 กูเลมมากูเลมมากูเลมมาเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้อนเดียวจะทุบโกเลมให้แตกเป็นไอ้สัตว์
พี่โกเลมโกเลมใช้ที่ขุดโกเลมใช้ที่ขุดโกเลมใช้ที่ขุดเลย
เอ้ยถอยกลับไปที่บ้านไหมกูจะกู
เออบ้านไหน
ถอยกลับที่บ้านดีกว่า
บ้านไหนบ้านไหน
ไอ้กระไอ้กระต๊อบอะกระต๊อบเล็กๆอะ
ใครขุดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอไอที่มันมีไอที่มันมี crafting table สามอันนะ
เออไม่ใช่ไอ้ตรง
เต้น
มาดิมาดินี่
ไอ้ตรงที่มีที่มีเฟอร์นันอยู่ข้างบ้านอะ
มาดิสัตว์ <laughs> มึงก็มาดิ
สวย
ไม่เท่าไหร่หรอกมึงอะ
เติ้ลเติ้ลพี่จะตายแล้วเติ้ล
พี่เทพไหวปะ
อะไร
ไม่ไหวเหลือยี่สิบเก้า
พี่พี่พี่มินพี่มินพี่มินหนีก่อนพี่
เออได้อยู่
คิดไม่เท่าไหร่หรอก
ตาย
ส่งมา
ผมเอง
ส่งกลับ
คิดไม่เท่าไหร่หรอก
เออส่งมาส่งกลับ
มียี่ลือไดโย
อุ้ย
อุ้ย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 เติ้ลเติ้ลพี่จะตายพี่จะตายโอ้โห
พี่มินเอาไหม พี่มินใจเย็นพี่
ไม่โดนไม่โดนไอ้
โอ้โห
พี่ต้องตีตีแล้วโดดอ่ะพี่มันจะตีไม่โดน
วาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่มินพี่มินพี่มินอีกตัวนึง
พี่เอาเนื้อก่อนแป๊บนึงพี่เอาเนื้อเนื้อวัว
พี่มินอีกตัวนึงพี่
วัว วัว
โดนนี่
เฮ้ย เฮ้ย
วัว วัว
เฟี้ยวว่ะ
Hello help me
วิ่งก่อนพี่พี่พี่มินเชื่อผม <laughs> วิ่งก่อนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เช้าแล้ว
เช้าแล้ววันที่สองเข้าสู่วันที่สองอือหือ
เลือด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 กูอุ้ยอุ้ยหมาหมา
เฮ้ยก่อนที่จะเช้าดูหลังก่อน
หมาหมา
นี่นี่เฮ้ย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 กู
หมากัดตูด
โอ้โอ้อะ
เล็บ ตาย
ใครอีเหี้ยที่ไหนแม่งเปิด
โอ้ตายกันเยอะชิบหายเลย
ไอช่วยตายไอดีมใช่พี่ตายเย
เฮ้ย่ ตั้งอย่าเก็บนะตั้งเลยกูด้วย
ทำไมศพมันเยอะจังวะ
เขาจะเขาจะรอดกันไหมฮะเราจะมาดู
แหม
ก็เออ
กันดีกว่านะฮะ
มาเดก็มาเด
เราจะดู
สเต็ปมาแล้ว
วิ่งแล้วจ้ากูวิ่งแล
โอ้เคกูได้อาวุธละกูไม่รู้กูได้ของใครมาแต่กูได้อาวุธละ
ว
เราจะรอดู
พายพวกมันด้วย
เราจะรอดูกันนะไอเตอร์ไอพีจะตายแล้วนะจะโดนโกเลมฆ่าตายนะ
พวกมันมาโกก่อนด้วย
จะแตกแล้วครับผมจะแตกแล้ว
ไอไอเติ้ลดีกว่านี่มันไอเติ้ลเนี่ยเอ้ยเออว่ะไอเติ้ลใช้เทคนิคดีโอ้มาสองตัวเติ้ลไหวป่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงไอโชยไอโชยนิ่งมาเลยอะ
เออไอโชยมันนิ่งไปเลย
ไอ้เชียไม่มี
มีเติ้ลเติ้ลสองตัว
พี่มินพี่มินเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้
สวยสวยสวย
สวย
เออมีใครกู้กู้ตัวหน่อยกู้ตู้หน่อย
ไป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 
ตู้ครบวิแล้ว
ใคร
เออเติ้ลตาย
ได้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 
กำลังกำลังจัดของ
เติ้ลตายเติ้ลเติ้ลจัดของไปวิ่งไปได้เว้ยเติ้ล
เหรอ
พี่มินพี่มินเออ
บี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 
อ่า
แป๊บนึงพี่แป๊บเดี๋ยวผมไล่
เก็บ
เหี้ยเลือด
ชุบอยู่พี่ไล่ชุบอยู่
เก็บของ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 
เลือดละหนึ่งไอ้เหี้ย
พี่โกเลมตัวหนึ่งใกล้ตายแต่คนหนึ่งคนหนึ่งจุกมาชุบผมหน่อยดิ
แป๊บนะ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 
อยู่ไหนวะ ตัวนึงใกล้ตายไม่ใช่ตัวนั้นตัวนู่นตรงที่มันไปทางอีกทางหนึ่งอะ
มึงขวานไม้ขวานไม้ตัดอะไรเข้าวะ
อาวุธ
ขอให้ต้นสามสิบห้าวิป่ะ
ไม่อุ้ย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 
อันนี้นี่ใครอ่ะ
ไม้ได้
พี่ตัว
เหี้ยทุกอย่าง
โอ้ยกูไม่มีอาวุธอ่ะ
เติ้ลเติ้ลเหลือยี่สิบเจ็ดวิ
โอเคนี่พี่โชย
อันนี้ช่วย
พี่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 สุเทพมีมีมีเนื้อไหม
ไม่มี เกลี้ยงในตัวเกลี้ยง
ผมจะแตก มีอะไรกินบ้างวะ
ใครก็ได้เก็บขวานก็เออ pickaxe ผมให้หน่อยดิ
อันนี้ใครอ่ะ อมีน
ไม่มันหาย
เฮ้ยทำไมเสียงในคลิปดูดีดีฮะ
ไม่ขวานขวานกับ pickaxe ผมหายหมดเลย
พี่ผมผม ผมล่าวัวได้ไหมล่าวัว
อ๋อขวานอยู่กับกูกูมีชุดหนึ่งเอาไหมเติ้ล
ได้ล่าเลยล่าเลยล่าเลยได้ล่าให้หมดเอาอยู่
เหี้ย ได้แล้ว หายแล้ว
ไอช่วยช่วยนี่
หายแล้ว
ไม่งั้นกูก็ไม่รอหรอกไอ้เหี้ย
ละช่วยโดนชุบละ
หมามาแล้วพี่ชวยอยู่ไหมเนี่ยอ๋อเรียบร้อย
อ่าไอเติ้ลเติ้ลเอา
กูแท้พี่ขอไม้กับหินหน่อยครับ
ไม่มีฮะตอนนี้ตอนนี้มี
มีโกเลมเอาไอ้เหี้ย
ดีมดีมดีม ดีม
โอ้ย
ดีม
เพิ่งเกิดเอง
ดียืมของหน่อย มันจะเป็นเพื่อน
เออเฮ้ยเฮ้ยสูตรที่เติ้ลบอกใช้ได้เลยโดดโดด เฮ้ยดีมลงมาเอ้ย
เหลือเหลือแอค
มันจะตีไม่โดน
เติ้ลเติ้ล
ไว้ให้กูด้วยนะเหลือแอคไว้ให้กูด้วยนะ
พี่เพราะตัวเรากระโดดสูง
ชิบหายละ
เดี๋ยวกลัวพี่แก๊ไปถึง
เออ
โอเค
เนี่ยได้เออได้เทคนิคแล้วเออโดดโดดเอ้ยเกมนี้ถ้าจะสู้อ่ะให้ให้โดดให้โดดเว้ย
มึงมึง อีแตะ
โอ้โห
เจอมอนแล้วให้โดด
รู้แล้ว
โดดโดดตีตีแล้วโดดถอยอะพี่
โอเค ทุกทีมมีใบ
เอ้ยอันนี้ความคิดดีอันนี้ความคิดดีจริงๆเออใครมันสู้อะไรกันตรงนั้นวะ
มึงไปสร้างเหี้ยอะไรสักอย่าง แย่ว่ะ
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เก็บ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 
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
เฮ้ย
พี่มีใบ
จัดการให้หมดจัดการให้หมด
pickaxe ตีแรงกว่าวะ pickaxe ตีแรงกว่ากว่า
เฮ้ย ไหนบอกไม่โดนวะเติ้ลแม่งโดน
ไม่พี่ต้องวิ่งโดดถอยหลังอะ
เออ
มึงสร้างเรือไปไปแล้วได้อะไรวะ
ไม่ได้อะไรเลย
สร้างเรือ
อ้าว ไม่ไม่สร้างเรือไปแล้วมันจะได้แบบอ่ามีมีมีแบบฐานทัพอ่ะ เพราะมันจะมีกล่องบางบางเรือมันจะมีกล่อง
มั้ง
เออมีเกาะที่ไป
พี่ยัน
วิญญาณไปดูมันที่มีกล่องเพียบเลย
พี่แบงค์ผมเจอแพลตฟอร์มผมพี่อะ
ฮะ
เออวางอะไรก็ได้พี่ วางอะไรก็ได้พี่เจ็บมาก
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อย
เอาไอ้พวกเหี้ย
เออ โอ้เจ็บ
พี่ไม่มีอุปกรณ์เลยอ่ะอุปกรณ์พี่หาหมดเลยอ่ะ
มึงเอามาเอากับกูมาเอากับกูมาเอากับกู
ตายสักทีแม่ง
เอาเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไป
มาเอา
พี่ลืมลืมรอบพี่
ชุบไอเบียน
มาเอากูมาเอา
ไอบีตายเหรอ
แตกโดนโดนตีหลังแหกเลย
เออ
<laughs> โอ้โต๊ะแม่งก็จะพังเลย
โอ้ยได้แดกได้แดกแล้วได้แดกแล้ว
อันนี้เทียท่ะเฮียเฮีย
ได้แดกข้าวแล้ว
เออเอ้ยเอ้าเอ้ยเอ้าเตาเผามีแล้วเหรอเอ้าไม่พูด
เพิ่งสร้างไอ้เหี้ย
ไอ้เตาเผาว่าอยู่อยู่บ้านกระต๊อบไว้อันนึง
งั้นผม
กูเพิ่งสร้าง
อ่ะยันสร้างไว้ตรงเนี้ยอันหนึ่งพี่อ่ะ
กูไปขโมยตังค์คนอื่นมาประมาณสองร้อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้ห้าคนดูนี่มีใครบ้างครับมาคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยว
ผม
มีผมเนี่ยแหละคนนึง
ก็สองสามคน
เป็นอยู่นะ ขอขอขออุปกรณ์อุปกรณ์นะ
วัยรุ่นเหรอ ทำอุปกรณ์ได้ป่ะ
เฮ้ยใครเอาพี่แก๊กมาวะพี่แก๊กมีสองอันนะเอามา
ไม่มีของก็ ตายหมดแล้ว
นี่ไง
เอามาคืนด้วย
พี่มีอันเดียว
เติ้ลตัวเติ้ลอันหนึ่งเอาป่ะ
นี่ไง
เติ้ลขออันหนึ่งนะ
ก็อีกอันหนึ่งเลย
เออ
ที่แบงค์อีกหลังข้างหลัง
มืดอีกแล้วอ่ะทุกคน
โอ้
เดี๋ยวเติ้ลพักขวานขึ้นฮะ
มืดอีกแล้ว มืดแล้ว คุณมืด
ตีวัว
เฮ้ย
แล้ว
ตีวัวปั๊มตังตีวัวปั๊มตัง
คืนนี้บอสเกิดคืนนี้บอสเกิด
เฮ้ย
ฮะมึงรู้ได้ไง
อะไรนะ
รู้ได้ไงเฮ้ย
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
อะไรนะ
หมาป่ามา
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
หมาป่ามา
ที่เท่าไหร่คืนที่เท่าไหร่คืนเนี้ย
คืนที่สาม
เราไม่ได้นอนเลย
เอาเอาคืน
คืนไม่นี่คืนที่สอง
แฟนทอมเกิดแฟนทอมเกิด
ไม่เออว่ะสอง ใช่สามดิ
ที่สี่จะมีคืนที่สี่จะมีตัวเลเซอร์โผล่มา
เฮ้ยไอตัวนั้นน่ะ
เกียตะลุมบอลกันโคตรมันเลยว่ะ
ไม่ไม่ไอตัวตัวตัวที่ไอดีพูดเมื่อกี้อันนั้นโหดสุด ไอตัวนั้นโหดสุด
ใช่ มึงเจอตัวดาบคู่แม่งกว่ากูจะจุกได้แต่ละที
พี่โตไอสัตว์พี่โต
ยืดตัว
ไม่พี่มันถือดาบเนี่ยพี่ดาบ
อุ้ยเฮียไม่ปลากระดูกด้วยโคตร
ดาบของไอ้เนี่ยเอาพี่ของไอ้งาม
โอ้ยมึงมาไม่เรื่อยๆเลยไอ้หอย
โหดเลย
โอ้ยอันนี้แม่งยากกว่าไหมครับโอ้
หลอด
เว้ยก็ซื้อนี่นี่มา
ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยของใครวะ
พี่ตายละพี่ตายละพี่
แม่งเด้งพุ่งเลย
พี่พี่ตีของพี่ของพี่ ตายแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ย
ฮึบ
ดาวไวฟูดาวไวฟูระวังตาย
เดี๋ยว เฮ้ยทำไมทำไมไอ้นี่มันไอ้นี่จังวะ
กูแตก
ทำไมมันใจร้ายใจดำกันจังวะเพิ่งเกิดกันได้แป๊บเดียวเอง
ฮึบ
ไอ้
ฮึบ
แม่งแม่งหนักกว่า Minecraft เนี่ยถ้าเล่น
ฮึบ
Minecraft นี่
เฟี้ยว
เราจะเบื่อกันยากมากเลยเดียวเองดู
โอเคโอเคโอเค
ดูในเกมใช่ได้แม่งเหมือนบางระจันเลย
ไอ้เฮียบีมึงเอาของกูไป
ไอช่วยกลับมาแล้ว เอ้ยเช้าแล้ว เหลือสามคนนะสู้ๆห้ามตาย
ทุกทีมีใบ
จะตายกันเยอะมาก
เหลือสามคนนะห้ามตาย
อู้
ดีมเกือบตายดีมมึงอย่าสู้ดีม หาวิธีที่จะชุบใครให้ได้ก่อนไอ้เหี้ยโชยชุบไอ้โชยร้อยสามสิบหกวิ my god
อ๋อ
พี่ ชุบผมร้อยสี่สิบวิ
อร่อยอ่ะ
เออเนี่ย ตอนกูเกิดมา ใครก็ไม่รู้เอาของกูไปนักหนาเนี่ย กูเกิดมาไม่มีเฮียอะไรเลย
ไม่รู้แหละกูตาย
แล้วกูต้องไปเอาหินเนี่ย
กูตายกูก็ไม่มีเหมือนกัน
กูคงฆ่าคนได้แหละ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอ้ดีม
โอ้
ไอ้ไอ้ดีม
โห
เอ้ยเอาว่ะ
ที่แตกสี่ว่ะเจโตแตกสี่
เอ้ยเอาว่ะ เยโด
อู้อันนี้แรงอันนี้แรงอันนี้แรงอีที่นี่โคตรแรงมึงตายเลยไอ้สัตว์
ว่ะ แม่งแตก้สี่ว่ะเฮ้ยแตกสี่ว่ะ
โอ จบ
ไอ้สรุปพวกพวกมึงได้เอา
เอ้ยชุบชุบกูได้เอ้ยชุบชุบ
ทองจากเพื่อนที่
สิบ
ชุบพี่ได้ชุบพี่ได้ชุบพี่ได้
ตายไปไป ซื้อของเปิดกล่องปะ
แต่ประเทศมึง
ชุบพี่ได้ชุบเลย
เหี้ยอะไรเหรอ
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
มินชุบกูก่อนไหม
ที่มาของคำว่า
อ่า
แบงค์มึงชุบมึงชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ถ้าจะใช้ชีวิตก็ต้อง
ใครก็ได้ขอหินหน่อยขอหินหน่อยขอหินอันนึงอย่างน้อยจะ
ให้เร็วที่สุด
ใช้
เอาเหรอ
ได้รอด
ชีวิตต้องแข็ง
โว้ยไอ้เหี้ยกูล่ะ
โอ้ยอีกเก้าสิบโอ้โห
แข็งแกร่งแบงค์มึงยังชุบไม่ได้เลยยี่สิบแปดวิ
มึงยังชุบไม่ได้
พี่สุเทพพี่สุเทพอันนี้หิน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 
เอาเหรอ
ได้ได้ได้แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วได้
หินหิน
เลยกูตันละ
แล้วได้แล้ว ได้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 นี่ได้นี่
อยู่ไหนวะ
ไปล่าวัวเลย
ก็พอละ ตอนนี้จะล่าอะไรกันเลย
ต่อไปพวกมึง
ทิ้งของไว้ก่อน
ไม่มีใครทำไม่มีใครทำไอ้นี่เหรอวะไอ้กล่องอ่ะ
ต่อไปพวกมึงไม่น่ารอดหรอก
เออใครสักคนทำกล่องเนี่ยกูจะได้ใส่ของไว้
เอ่อกล่อง
กูทำเองก็ได้ไอ้เหี้ยกูทำแล้วกูทำแล้ว
ตอนนี้สร้างบ้านก่อนไหม
ทำแล้วกูทำแล้ว
รีบดีกว่ารีบรีบสร้างดีกว่าไม่อยากไอ้นี่ว่ะ
ไม่อยากไม่อยากไม่อยากนี่เลยไม่อยากสู้
ไม่อยาก
นี่นี่
อ้าวกล่องมาแล้ว
วอล์กยู
เฮ้ยกล่องเอาไว้เก็บเหรียญไหม
วางเลย
โอเคกูชุบได้ละ
เฮ้ยผมล่ะ
เออว่ะลืมไม่เต้นไปเลย
สามวิ
<laughs>
ของกลางมีอยู่ครบแล้วเนี่ยกู
เออ
เศร้าอ่ะพี่
จะไปล่า
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เอ้ยทุกคนลืม
ไอบีไอบีเดินผ่านไอบีไอบีเดิน
ใครเนี่ย
ยังไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ไอบีเดินผ่านซอมบี้ไอบีเดินผ่านซอมบี้ได้ชิวๆเลย
มันมันไม่กล้ากับผมเลย เว้ง
มันไม่กล้าเลยมันบาส
ไม่ไม่มันเกิดตรงหน้ามันเลยไง
ใครได้ขอหินหน่อย
ก่อนขอหินมึงขอชุบกูชุบกูเท
เอ้ยมึงปั๊มอาหารปั๊มอาหารก่อนกูจะไปล่า
ก่อนปั๊มอาหาร
ปะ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 
เฮ้ยก่อนปั๊มอาหารเอาเอาไอ้นี่ก่อนไหมเออสร้างบ้านก่อนไหมกระท่อมเล็กๆเลยไม่ต้องใหญ่มาก
นี่ไงไอ้ตรงถ้ำนั่นไงมึงก็ไปเอาไปวางเอาแพลตฟอร์มไปวางดิ
ไม่ไม่ เออใช่พี่สุเทพมานี่
ทำไหนวะ
เนี่ยถ้ำอ่ะ
ถ้ำตรงกูอ่ะ
ไอ้ทำตรงนั้นน่ะนะที่พวกมึงอยู่อะนะ
อยู่ถ้ำ อายุยายู
ไอ้ท่านจุดเริ่มต้นน่ะนะจุดเริ่มต้นน่ะนะ
เฮีย ใช่ใช่ใช่
ยายู
เอาไงก็เอาไงก็ขุดไปเลย
เกิดพี่
เก็บของมาหนึ่งเอาของกัน เก็บเก็บโต๊ะก่อนปุ๊บ
ได้เวลาเอาเงินไปแลก กูได้ของเยอะมาก กูได้ของเยอะมาก
อ่ะเก็บโต๊ะปุ๊บเก็บกล่องโอเค
Steam Steam มันอันนี้ใช่ไหมพี่มันดีเลยใช่ปะ
ได้แม็กทีมาแล้ว
ใช่ใช่อ่ะขูดขูด
เฮ้ยชุบพี่โชยได้แล้วชุบหน่อย
เก็บ เก็บ โอเคไป
โอเคเติ้ล
ไปไปไปที่ถ้ำไปที่
มี sniper วะ
เออเออเออ
ถ้ำนั้นอะถ้ำที่ถ้ำที่มีใครบอก
อ่ะถอยกำลังกัน
แล้วก็สร้างประตูกันไว้
เออเออไอ
Hunger Range Rover เฮ้ยสวย
เอ้ยจุดจุดของเราคือถ้ำนะแล้วเราก็สร้างทางเข้าทางออกเดี๋ยวผม
นี่ไง
พี่ถ้ามันเป็นจุดเกิดของ
ตีวัวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
ถ้ามันเป็นจุดเกิด
แล้วแล้วมันเยอะด้วยนะประเด็นอะ
เนื้อกู
ไปกระต๊อบปะล่ะกระต๊อบกระต๊อบจุดจุดเริ่มต้นเลยอ่ะ
เออข้างในมีกล่องขอดูแป๊บนึง
เฮ้ยมันมีตัวเฮียอะไรอยู่ข้างๆก็ไม่รู้
เออกล่องกล่องโล่งกล่องโล่งกล่องโล่งเอ้ยสร้างได้อยู่นะเฮ้ยสร้างได้อยู่นะ
หายละ
เอาไหมเอาไหม
ชิบหายละ
เอาเลย
เอาเอาเอาถ้ำนี้ไหมเอาถ้ำนี้ไหม
เอาดิ
ทำไหมล่ะ
ทำได้ทำได้นะเพราะว่าข้างมอนมันแค่เกิดข้างนอกเว้ยมันไม่เกิดข้างใน
จัดหาไม้หน่อยเดี๋ยวทำเดี๋ยวกูทำอุปกรณ์ให้ไอ้ทำทำกำแพงให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางของให้เดี๋ยววางของให้
อยากจะทำอุปกรณ์แล้วเหรอ
พี่พี่
แปะ
ห้องแบงค์ทำอุปกรณ์
แล้วก็กล่องตรง
นะไม้
ตรงนี้ เอาไว้เก็บ
อืม
กูฟาร์ม
ของ
กูว่านะกูว่ากูได้วิธีแล้วเว้ยมึงแค่มาอยู่มึงแค่มาอยู่ตรงนี้ไงอยู่
วัวเป็น
พี่สุเทพพี่สุเทพ
ข้างบนไง
ว่าว่า
พวกผีมันขึ้นไม่ได้แล้วเว้ย
ไอ้ไอ้เนี่ยทุบได้ไหม
ฮะ
อู้ทุบไม่ได้ว่ะ
อะไรทุบไม่ได้เออใช่มันต้องเป็นเอ่อพวก
ข้างบนผีขึ้นไม่ได้
silver หรืออะไรเงี้ย
แล้วเราจะไปหาจากไหนเนี่ย
ก็เอาโกบาร์ลองลองคลิกลองคลิกลองคลิกไว้ดูดิมันจะมีขึ้นอยู่อะ
มองเป็น ความ
ใครมีเนื้อเอามาใส่เลยใครมีเนื้อเอามาใส่ใครมี
ว่าต้องใช้อะไรมั่ง
มีกูมีกูมี
เนื้อเอามาใส่
ไม่มีเลย
พี่พี่รีบตู้ใครก็ได้ขอไม้
เฮ้ยไม่มันมันแล้วมันมืดแล้วเฮ้ยเอาไม้ทำประตูได้ละได้กำแพงละได้กำแพงมาแล้วปึ๊บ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 ได้มา
ปะตุ้น
ได้มาหกอัน
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวทำกำแพงให้เดี๋ยวทำ
ดูพี่
ใครใครที่เลือดใครที่เลือดน้อยสุดอะกินด้วยนะ
กำแพงให้ ปึ๊บ เอ่อฝากทำประตูไว้ด้วย
ตั้งตั้งตั้งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ได้พี่ได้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 
ชิปหาย
มึงไม้ปกติต้องเราขุดจากไหนได้บ้างบ้างเนี่ย
ฝากทำประตูด้วยทุกคน
พี่ดิมพี่ดิม
มาละ
อ้าวสวย
หนึ่งขอกินขออย่างหนึ่ง
อุดแล้ว
เฮ้ย ไอ้มันไอ้บี
เฮ้ย
มัน
ฮะ
มันทุบประตู
เอ้ยมัน
อะไรอะไร
ได้เฮ้ยมัน
เข้ามาได้
พี่อะไร
ทุบได้มันทุบได้คุณ
ได้
เฮ้ย
คุณมัน
ทุกอย่าง
เอาเคียนี่เคีย
ทุบได้
ไปบอกแล้วกูบอกแล้วไม่อันตราย
นี่
ไอ้พื้นสั่นโกเลมมาไอ้เหี้ย
อืมเคียนี่
เฮ้ยมันทุบกำแพงได้มันทุบกำแพงได้
เคียนี่ไปไกล นี่มันเข้ามาแล้วเราเราก็รอเลยรอเลยเข้ามากูตีหน้าเลย
ไม่มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ดูเลเซอร์เกิด
พี่เจอบอสเจอบอส
โอ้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 นี่คืนที่สาม
เลเซอร์เกิดอ่ะ
ชิบหายแล้ว
ไม่บอสบอส
ประตูพัง
ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่บอสปกติ
แล้ว
ไม่ประตูไม่มีประตูไม่มีเอ้าใครตายเอ้าไอบีตายได้ไง
ชิบหายแล้วประตูพังแล้ว
ร้อยสิบเจ็ดวิ
ประตูพัง
โนบอลลูม
ไปยาวๆ
แล้ว
ประตูไม่มีนะบีบีประตูมันไม่มี
เป็นโนบอลลูมเหยเฮีย เป็นโนบอลลูมเหยเฮีย
อุ้ย
โอ้
ร้อยสิบเจ็ด
อะไรจ้า
วิลาก่อนเนอะ
เดี๋ยวประตูไม่มี
กูขอจูก่อน
มันไม่มีประตูให้
โอ้ดู ดูดูดูไอ้แก่เนี่ยดูไอ้แก่ตัวใหญ่นี่ดิโอ้สามตัว
โอ้ข้างนอก <laughs> มันไม่มีประตู
ชิบหายแล้วประตูพังแล้ว
ไม่มีประต
แล้วก็ชิบหายหมดเลย
ู เออ
อัพฟื้นสตามินา
อุดแม่งไม่ให้แม่งออกปุ๊บปะ
โอ้โหแม่เราเข้าโอ๊ยมันปาทะลุกำแพงไอ้เชฟมันปาหินทะลุกำแพง
มันไม่ทะลุมันไม่
เออ
ไปแล้ว
ทะลุมันไม่ทะลุตรงไอ้ที่มันทะลุคือตรงเอพีอยู่
ประตูพังแล้ว
<laughs> ประตูไม่พังบีมึงดูประตู
เพื่อ
<laughs> โอ้ยมันปาข้างในเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประตูทำไมประตูไม่พังอ่ะเทพทำไมประตูไม่พัง
อุ้ยเชี่ย
<coughs> ไม่ประตูมัน
พี่ผมว่าพี่ตายเหรอพี่เพราะว่าอะไรรู้ว่าโกเลมบอสหนึ่งตัวกับโกเลมปกติอีกสาม
เรือเหลือสิบเก้า
ชิบหายแล้ว
ตัว
เลยดีมอ่ะ
ประตูพังแล้ว
โอ้โอ้
เอา
เทพมันไอ้เหี้ยมันปาหินทะลุกำแพงไอ้เหี้ย
เออดิมันโดนโดนเต็มเต็มตัวกูเลย
ดูไลฟ์ต่อ
เราเปลี่ยนไปเล่นยิงซอมบี้ดีกว่าไหม
ไป No More Room ดีกว่า
เดี๋ยว
พี่แบงค์มึงทำไมมึง
No More Room ดีกว่า
โอ้โหมันแล้วมันลุมกูมันลุม
ท้อจังวะ
No More Room ดีกว่าเทพ
อะ
จริงอันนี้อันนี้มันยากไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน stream ทันนะเอาไหม
No More Room ดีกว่า
ตอนตอนได้ไหมตอนนี้ยังไม่ทันเพราะเดี๋ยวก็ไปละเดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ
No More Room
ไม่
เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าเราไลฟ์ทีเดียว
เออโอเค
เพราะเดี๋ยวก็ต้องเตรียมของอะไรอีกเออ
No More Room ไงมึงมึงโหลดให้มึงโหลดล้อเลยพวกมึงอ่ะ
อู้ ดีมสู้ๆแม่งปลาทะลุกำแพงมา
เรา stream ถึงสามทุ่มครึ่งเนี่ย
ก็แทนที่มึงจะแบบเฮ้ยไปหลบอยู่หลังหินไอ้เหี้ยมันก็จะยิงไม่โดนไม่
ไม่กูจะกู้ไอบีเว้ยกูไม่ได้
มึงคือมันปาทะลุทุกอย่างเลยเว้ย
เรียบร้อยดิมมีขยี้แตกเรียบร้อยดิมมีขยี้แตกเรียบร้อย
จบเก ม คุโร โชยได้ค่าไปเก้าอ่า
กูฆ่าสามแปด
ยูเจ็ดศูนย์เก้าค่าสิบเอ็ด เติ้ลค่าสิบเจ็ด กูค่ายี่สิบสอง
ตายสอง
ไอบีค่าสิบสองไอดีมค่าสามสิบแปด
ฆ่า
พี่ดิวเขาเป็นสายวอเว้ย
ดีเอวาย ฟูสามสิบสาม
พี่ดิวเขาเป็นสายวอแบบไล่ตีไล่ทุบเลยอะ
ไอดีแม่งโคตรโหด <laughs>
เล่นเกมอะไรดีอะพี่
อันนี้พอใจยังว่ายาก
เป็น No More Room ดิเหี้ย
อ่างั้นจบไลฟ์เลยป่ะ
พี่ลองเล่นเป็นแมท เป็นแมทอีสี่เนี่ย
<laughs> ไม่คนสร้างไม่มีละ งั้นจบไลฟ์เลยไหม
โอเค จบไลฟ์เลยก็ได้พี่
จบเลยครับ
ช่วย
อ่างั้นก็
ช่วยช่วยช่วย
แล้วก็โหลดอันนี้กันโหลด No More Room in Hell ด้วย
<laughs> โอเคงั้นก็จบไลฟ์ละฮะบ๊ายบาย
โหลดไปด้วย